แจกสูตรชาเขียวเข้มข้นนะครับผมพร้อมเคล็ดลับในการชงครับว่าชงยังไงให้ออกมาหอมเข้มกลมกล่อมครับผมใช้ใบชาเขียวของอะไรดูในคลิปนี้ได้เลยครับสูตรวันนี้นะครับทุกคนพี่บิ๊กจะใช้ใบชาเขียวของชาทรตะโหมดถุงนี้เลยครับตอนนี้ทางร้านเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะครับทุกคนถุงแบบนี้เลยนะครับผมเปิดออกมาเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับทุกคนชั่งเอาใบชา190 กรัมครับนำมาเทใส่น้ำร้อน 2,400 มิลลิลิตรนะครับผมจากนั้นก็คนให้ใบชาอมน้ำพักไว้ 5-10 นาทีช่วงระหว่างรอนะครับเราก็จะมาใส่ครีมเทียมลงไป200 กรัมนะครับผมน้ำตาลทรายขาว360 กรัมนมข้นหวาน600 กรัมครับเมื่อครบเวลาแล้วก็นำชามาชักกลับไปกลับมา 4-5 รอบแล้วก็บีบน้ำชาออกมาให้หมดนะครับผมเทน้ำชาลงไปเลยแล้วก็คนให้ละลายนะครับปริมาณน้ำชาเขียวที่ได้นะครับทั้งหมดควรอยู่ที่ 3,000 มิลลิลิตรครับอย่าลืมแช่ในถังน้ำแข็งก่อน 1-2 ชั่วโมงนะครับก่อนนำมาขายเพราะว่าจะได้ชาที่กลมกล่อมและก็อร่อยขึ้นมากๆเลยครับผมเวลาจะขายก็ใส่นมข้นจืดลงไป 30 มิลลิลิตรนะครับแล้วก็นำมาเทใส่น้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์ได้เลยครับสูตรที่พี่บิ๊กทำนะครับได้ประมาณ 16 แก้วเลยครับทุกคนลองนำไปทำตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปจัดใบชาเขียวของชาทรตะโหมดมาชงแบบพี่บิ๊กได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ